บุกี้มันเหลือแค่เอาเหลือร้อยกระปุกร้อยกว่า
เหลือแค่ร้อยร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าเพราะว่ามันอาจจะมาจากคลิปแน่
มันเหลือร้อยกว่าถ้าหักจากตะกร้าแมน
มันมาจากคลิปมาจากสีเขียวมาจากหลายทางแหละ
ต่อไปก็บอแถมแล้วว่าใช่ค่ะต่อต่อไปคือไม่ได้แถมแล้วเอาจริงๆนะพรุ่งนี้ถ้าขายหมดก็คือหมดตัวนี้ไม่มีแล้วก็คือจะขายเซตนี้เป็นหนึ่งแถมหนึ่งในราคาห้าร้อยแปดสิบ
แมน
จริงอันนี้คือเรื่องจริงพี่เพราะมันจะหมด มันหมดนะถ้ามันหมดมันต้องขายเซตคู่แบบนี้มะขามกับไพลนะคะมันต้องขายเซตคู่มะขามกับไพลแล้วมันจะเป็นอีกราคาหนึ่ง แต่ตอนนี้พี่เพิ่มอีกแค่สามสิบบาท ห้าร้อยแปดสิบเนี่ย พี่ได้สี่กระปุกไปแบบเนี้ยพี่ว่าไหนคุ้มกว่าล่ะ นะเพราะฉะนั้นพี่ต้องเฝ้าตุนตัวแถมไปนะคะ
กำลัง
เฝ้าตุนตัวแถมไปในราคาไม่ใช่สิตัวเองวันนี้มันไม่ใช่ราคาสองร้อยเก้าสิบมันคือราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาท
ก็สองร้อยสิบเก้า
แล้วมันแบบ มันคุ้มมาก คุ้มมากพี่
กำลังขัดอยู่จ้าดูไลฟ์สดไปด้วยกลิ่นหอมไม่อยากออกไปห้องน้ำเลย
เนี่ย จริง
หอมแท้ มีคนจะมีคนจะบอกว่า
รีบเลย
ถ้าเปิดกระโปรงมันนี่ต้องมีพริกกับเกลือมามันนำบอก
อืม
เพราะมันหอมแฮง
แมน
ซึ่งตัวไหลที่มีเขาจะเอาไปเห็นเนี่ยเอาไป
ฮิมินบลูอะ
แล้วเขาก็ไม่รู้
ตะกร้าฮอตไปเยอะแล้วนะพี่ๆนะ
ความไปเยอะมากเลย
สั่งแล้วจ้าน้องย่าขอบคุณค่ะตะกร้าฮอตไปสามสิบกว่าแล้วนะพี่กดดูในตะกร้าได้เลยราคามันคือจึ้งมาก ตอนนี้เหลือเหลืออีกสามสามออเดอร์สุดท้ายแล้วเพราะตะกี้เพิ่มขึ้นมาให้
ใช่
ตะกี้เพิ่มขึ้นมาให้ค่ะพี่ๆเพราะว่ามันจะหมดเนาะ
เพราะว่ามันมีอย่างละห้า
แบบมันสต็อกมันจะหมดหลังบ้านก็เลยเพิ่มขึ้นมาให้อีก อ่ะสามออเดอร์นะคะพี่สามออเดอร์สำหรับราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาท
ขัดแล้ว
สามออเดอร์สำหรับราคาสามร้อยหกสิบเก้าบาท
ขัดแล้วจะหลงรักผิวตัวเองนะทุกคน
จริงอันนี้คือลูกค้าใหม่นะพี่
นี่คนขัดใหม่ๆมือนี้เลยก็คือคนนั่งหลัง
ใช่
ที่ทันเลย
ตั้งแต่ได้มาขัดทุกวันกับลูกสาวขอบคุณมากเลยค่ะพี่ได้รับของวันนี้พี่กดสั่งไปอีกแล้วขอบคุณมากเลยค่ะพี่นุชน
ขอบคุณนะครับคุณพีี่
ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยที่กลับมารีวิวนะคะคือตัวนี้ขัดแล้วมันผิวนุ่มค่ะพี่มันจะไม่ทำให้ผิวรู้สึกแห้งจะไม่ทำให้ผิวรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบขัดแล้วผิวแห้งขัดแล้วผิวแบบผิวแบบไม่ มันแสบจังเลยมันคันจังเลยไม่มันเติมน้ำนุ่มให้ผิวพี่น้องค่ะมันเติมน้ำนุ่มให้ผิวแล้วหนูบอกเลยว่ามันแบบเลิศมากนะคะ
ได้รับ
คือรีบกดเลยมันได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งพี่หนึ่งแถมหนึ่งมันมีโปรแค่แบบหนูให้อีกสองวันเนี่ยตัวแถมหมดแน่ ถ้าพี่จะสั่งมะขามกระปุกใหญ่มีแถมกระปุกเล็กไหมพี่ดิ
มี
พี่กดพี่กดตะกร้าสองหกเก้าตอนนี้พี่ได้มะขามถ้าพี่กดมะขามกระปุกใหญ่พี่ก็ได้เซตนี้ไป พี่ก็ได้ไปแบบนี้นะคะ
ใช่ แบบนี้เลยเฉพาะวันนี้นะ
ได้ไปแบบนี้นะ หนูไม่
แล้วก็ตอนนี้ด้วย
หนูไม่รับประกันว่าพรุ่งนี้ กระปุกเล็กจะเหลือถึงเวลาไหนเพราะพรุ่งนี้หนูอาจจะไลฟ์ตั้งแต่เช้า
มันอาจจะเหลือ ใช่มันอาจจะเหลือเล็กเหลือน้อย
ตอนบ่ายอาจจะหมด นะตอนบ่ายอาจจะหมดคือหนูไม่รู้เลยหรืออาจจะอยู่ถึงตอนเย็นก็เป็นได้แต่หนูแต่หนูไม่ไม่สามารถการันตีได้ว่ากระปุกเล็กจะหมดตอนไหน
มันการันตีไม่ได้ มันบ่มีอย่างมาการันตีเลยดอก
ใช่
ว่ามันจีบ่หมด
เพื่อนทักว่าทำไมผิวขาวบอกใช้สครับธัญญาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณพี่
เอื้อยมันสิเกลี้ยงขึ้นมันจะเกลี้ยงขึ้นมันจะแบบใสขึ้น เกลี้ยงขึ้นใสขึ้นมันเขียนว่ามะขามแต่ไม่บอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งใช่ค่ะพี่
ไม่เป็นไรมันมันแค่เขียนแบบเพราะว่ามันเต็มครับ
พี่พี่ อ่ะ พี่พี่จ๋าพี่พี่ดูดูตามหนูนะพี่กดซื้อนะ
เพราะมันเขียนมันกำหนดการเขียนมันเขียนเยอะไม่ได้
พี่กด อ้าวไพรหมดอ่ะตัวเองไพรหมดแล้ว
เหรอ
พี่กดซื้อนะแล้วมันจะให้เลือกไพรกับมะขามใช่ไหมถ้าพี่กดมะขามปุ๊บพี่ก็กดพี่ก็กดกดเลือกมะขามแล้วกดซื้อเลยมีมีแถมค่ะพี่หนูให้ไปด้วยนะถ้าพี่ไม่ได้ไปด้วยพี่พี่ทักมาบอกหนูได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูส่งกลับไปให้นะ
มีแถมเพราะว่า เพราะว่ามันเขียนในอันนี้มันเขียนเต็มไม่ได้ไงเพราะว่ามันกำหนดการเขียน
ใช่มันมันแถมค่ะพี่ถ้าถ้าเป็นตะกร้าสองร้อยหกสิบเก้านี้แถมแน่นอนนะคะ
เพิ่ม มันหมดนะ มันหมดนะ
หมดเหรอในใครไม่ทันใครบ้างพิมพ์คำว่าไม่ทันมาก่อนเดี๋ยวหนูให้เพิ่มนะแต่ว่าพิมพ์คำว่าไม่ทันมาให้หนูก่อนเพื่อแบบ confirm order นะคะพี่พี่ ขอพิมพ์คำว่าไม่ทันมาให้หนูก่อนเร็ว
เออไพ่หมดว่ะ
อ่ะถ้าไพรใครอยากได้ไพรใครอยากได้เซตไพรบ้างจ๊ะ ใครอยากได้เซตไพรแถมมะขามสดบ้าง
ขายได้ทุกวันไหมครับขายได้ทุกวันครับ
ตัวนี้ใช้แทนสบู่ได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นสครับสบู่นะคะ
เนี่ย เอ้ยลองสั่งเอ้ยลองสั่งไปเลยเอ้ยลองไปคัดก่อนแล้วเอ้ยซีติดใจแล้วก็แบบว่าเออมันดีจริงว่ะมันคักแค่ว่า
อืม ใช่ อ่ะพี่จ๋าใครอยากได้ไพรแถมมะขามบ้างแล้วตอนนี้ไพรมันหมดค่ะใครอยากได้พิมพ์คำว่าไม่ทันมาจ้ะ ใครอยากได้พิมพ์คำว่าไม่ทันมาค่ะ
ถ้าใครอยากได้ไพ่แล้วก็แถมมาขาไปให้ที่พิมพ์มาไม่ทันครับเพราะว่าจะเปิดตะกร้าให้
เดี๋ยวหนูเปิดตะกร้าให้นะคะพี่พี่พิมพ์คำว่าไม่ทันมาก่อนนะคะใครอยากลองไพรนะคะแล้วก็ได้มะขามไปลองด้วยนะคะเป็นเซตนี้นะเป็นเซตนี้นะคะพี่พิมพ์คำว่าไม่ทันมานะ
เพียงแค่อีซิงก็บักสมองหน่อย
เพราะว่าตอนนี้นะคะไพรหมดอยู่เด้อไพรหมดอยู่นะคะต่อไปจะขายแต่กระปุกใหญ่บอกใช่แล้วค่ะเพราะว่ากระปุกเล็กมันหมดนะคะพี่มันหมดแล้วนะคะคือเราจะได้เซตนี้ไป
ใช่
<laughs> เราจะได้เซตนี้ไปนะในราคาห้าร้อยแปดสิบบาทนะพี่ซึ่งตอนนี้เราได้สองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งและเนี่ยหนูมาหันราคาให้สองร้อยหกสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งซึ่งมันคุ้มมาก พี่ต้องรีบกดใครอยากได้ไพรพิมพ์คำว่าอยากได้มา
พิมพ์มาว่าอยากได้เด้อ
ใครอยากได้ไพรพิมพ์คำว่าอยากได้มา
ถ้าพิมพ์มาว่าคำว่าบ่บ่อยากได้นี่มันที่บ่มีคนได้นะ พิมพ์ว่าอยากได้เด้อจึงที่ว่าจะสามารถเปิดให้ได้ทุกคน
ตั้งแต่มีสครับธัญญาพี่ปุ้ยไม่ใช้สบู่เลยขอบคุณค่ะที่สำคัญนะคะพี่ขัดได้ทุกวัน
ขายได้ทุกวันเด้อ
ใช้แทนสบู่ได้เลยแล้วที่สำคัญไม่ติดห้องน้ำไม่เหลืองติดห้องน้ำไม่สกปรกห้องน้ำเพราะว่าตัวนี้
มันบ่สกปรก
ขัดแล้วแตกตัวเป็นน้ำนม
แมนมันมันก็สิเหมือนแบบว่าเขาล้างไปก็คือสิต่างแบบมันเป็นฟองกับสิล้างของน้ำเลย
ขัดแล้วแตกตัวเป็นน้ำนมนะ แมนมันสิเป็นฟองค่ะพี่มันล้างของเรามันสิเป็นฟองมันสิเป็นสครับสบู่นะคะ ตัวนี้ขัดได้ทุกมือเลยค่ะ อ่ะกดในตะกร้าได้เลยพี่ๆจ๋าเร็วๆด่วนๆเลยมันไพรมันหมดนะตอนนี้ใครจะเอาไพรกดดูในตะกร้านะตอนนี้ใครจะเอาไพรว่ามาซีไม่มีเลยเหรอไม่มีใครจะเอาเลยเหรอ ใครจะเอาไพรพิมพ์คำว่าอยากได้มาจ้ะ
ถ้าซื้อแต่มะขามบ่ซื้อไผขายอยู่บ่ขาย
ค่ะเอานี่ไงพี่ก็กดไงพี่กดมาขามได้เลยนี่ไงมันมีอยู่ในตะกร้านะคะ
ได้แต่มะขามครับซื้อมะขามมาคือได้แต่มะขามแบบนี้เลย
ใช่อ่ะพี่ก็กดซื้อนะกดซื้อไปแบบนี้นะ แล้วพี่ก็กดเลือกตอนนี้มันเหลือแต่มะขามนะคะพี่กดเลือกมะขามไปปั๊บนะกดเลือกมะขามปุ๊บ นะ กดเลือกมะขามไปแบบนี้นะคะแล้วพี่ก็กดซื้อเลยมันก็จะแถมไปอยู่แล้วนะคะพี่เพราะว่าเซตนี้เป็นเซตหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เซตซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้วนะจ๊ะตัวนี้นะนี่ นี่นะเป็นเซตนี้อยู่แล้วนะคะก็ได้แต่มะขามเด้อเพราะว่าลังค้นน่ะก็คือได้ได้ตัวบักขามน้อยนี่ไปแล้วก็คือติดใจบักขามค่ะพี่ติดใจบักขามก็คือมาสั่งซื้อบักขามกระปุกใหญ่เลยนะคะอ่ะมีใครอยากได้ไพรไหมตัวเองพิมพ์คำว่าอยากได้มานะ ส่วนไฟเบอร์นะจ๊ะเอย่าไฟเบอร์ใครอยากได้กดตะกร้าเลยนะตัวนี้ไม่พูดเยอะเพราะว่าคือคนกดตะกร้าไปเยอะมากตอนนี้ คนตะกร้าคนกดตะกร้าไฟเบอร์ไปเยอะมาก เพราะว่าตะกร้าไฟเบอร์คือแบบว่า อลังมากลดเยอะมาก
เนี่ย
นี่ของใคร
โอ้ยอยากกินเนาะ
เห็นปะ ถ้าว่าพี่กินไฟเบอร์ไปแล้วพี่ว่าใหญ่ นี่
แป้งแป้งตามให้กูกินน้ำแน่
เพลงไอ้เสียงเหรอเพลงสมองน้อยบอก
ไอ้กุ้งหัว ไอ้อะ
ฮะ
น้อยมาถามมาเพลงไอ้ไปซื้อเพลงอย่างก็สมองหน่อยเดียวกันว่า
โอ้ย นี่เขาออกจาก
สมองหน่อยอีหยังอะ
เสียงเสียงตาน้อย
อย่างตาน้อย
เสียงตาน้อย
โอ้ยสมองหน่อย
เออ
โอ้ย
ลูกศิษย์อาจารย์ตุนทีละสู
ไม่มีเพลงแบบสมองน้อยนะ
เออ
โอ้ยมานั่งกินข้าวร้านเพื่อนเนาะเนาะ
ก็ว่าบานเพลงสมองหน่อยเลย สมองน้อยพักเธอ
เอาเพลงนี้ดิพี่
สมองเบลอ เออบอกว่าอันคนละอันเด้อ
บอก
อันนั้นสมองเบลอ
มันมีเพลงแบบสมองน้อย
ไอ้มันเกินหายแล้วเพลงหมักสมองหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องมุ้ย
สวัสดีค่ะ จนมาเห็นกับตาจนพี่ลากินไฟเบอร์ไปแล้วอ่ะ
นี่เพลงบักสมองหน่อย อันนี้เพลง
ของเหรอ
บักตาน้อยบอก
ว่ามันมีวันนี้เดี๋ยวเอาเพลงหมักสมองหน่อยใช่ไหม
เออ
ของไทยบ้านบ่
หัวใจมัน
เอาตัวเอง
เอาเยอะอีหยังอ่ะ
เจ็บ
เป็นอีกแล้วอ่ะ
คุณแชร์ไอเดียความคิดเห็นเพื่อดึงดูด
อืมเดี๋ยวว่าคือยังแต่ตกใจตกใจ
ไม่ได้แชร์แต่เอิ้นคน
เพื่อนค้นอย่าง
เอิ้นคนมาเบิ่ง
ใช่ น้ำนี่ไม่ไปอีกไม่หวานเพราะว่าเขาลาดตรงไปแล้วไปขอนอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
หน้าเมียง
น้ำหวานหวานที่เรามันนมมันไปขอนอยู่ข้างล่างหมดแล้วค่ะเออ
สั่งไฟเบอร์ไปแล้วสองสี่สามเก้าศูนย์ขอบคุณนะครับ นะครับนะครับนะครับวันนี้นะครับมีจะหมดแล้วนะหมดก็คือหมดเลย
พอแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ปาดแล้วไหม
เอานี่นี่เอาอุดหนุนน้องแน่นี่
เออหนูไม่ทันได้กินซอยจูอีเดมัน
นี่เพลงไงเหรอ
เหมือนเด้อ
เติมแล้วใช่ปะ
ใครยังมีอยู่เด้อใครจะกดไพ่คือกดไปเลยนะ
มึงคือจริงคักคัก เอาไปสวยอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไปทำค่ะ
แซ่บบ่ หยอกหยอกแซ่บแซ่บ หาได้หาได้
อืม มาพี่พี่
พร นี่ไม่ห้องเพิ่นล็อกห้องเนาะ
อืม
ลาดได้บ่มีหยัง เดี๋ยวพร
มันบอกเขาบอกเราก็ต้องห้องคนยังสิมาเบิ่งเขาเนาะ
ห้องเลย เอาไม่บ่ ลองร้องเพลงยื้อเบิ่งเอา ไอสิอึ้งเลยห้องเพลงยื้อ
ฮะ มันบอก
เอาไหม
เนี่ยจะแตกออกมาไปยังไง
ไปลองอยู่บ้าน
เอาทำไมไม่ร้องอยู่นี่อายคนหรอ
อ้ายมือนี่บ่มีวงดนตรีบ่ จักโมง
มันยังไม่ตกตุ้มเลย
โอ้บ่
อีกอีกสิบนาทีสองทุ่ม
เอาขึ้นไว้แน่ขึ้นไว้แน่
ให้ รูปห้องเพลงบ่